สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคุณผู้ฟัง วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรื่องที่เอามาเล่าเป็นเรื่องของกษัตริย์ที่ได้ชื่อว่าเจ้าสัวเรือสำเภาค่ะ เจ้าสัวเรือสำเภานั้นก็หมายถึงรัชกาลที่3นั่นเองนะคะ ในขณะที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่2ทรงพระประชวร จนกระทั่งต่อมาพระองค์เสด็จสวรรคต โดยไม่ได้ตรัสมอบราชสมบัติให้แก่พระราชโอรสพระองค์ใดทำให้พระบรมวงศานุวงศ์และบรรดาเสนาบดีผู้เป็นประธานในราชการ จึงปรึกษาเห็นควรให้ถวายราชสมบัติแก่พระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์หรือต่อมาก็คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชย์ในวันที่ 21 กรกฎาคม พ.ศ. 2367 พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชสมภพเมื่อวันจันทร์ที่ 31 มีนาคม พ.ศ. 2330 ณ พระราชวังเดิม ตรงกับรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ซึ่งขณะนั้นพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยดำรงพระอิสริยยศเป็นสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอิสระสุนทร พระองค์จึงมีสกุลยศชั้นหม่อมเจ้าพระนามว่าหม่อมเจ้าชายทัพ จนกระทั่งสมเด็จพระบรมชนกนาถได้รับอุปราชาภิเษกขึ้นเป็นกรมพระราชวังบวรสถานมงคลในปีพ.ศ. 2349 พระองค์จึงมีพระอิสริยยศเป็นพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าชายทัพ ในหลวงรัชกาลที่3เสด็จพระราชสมภพณพระราชวังเดิมกรุงเทพมหานคร ขณะที่ในหลวงรัชกาลที่1หรือปู่ของพระองค์และในหลวงรัชกาลที่2ก็คือพ่อของพระองค์ได้เสด็จยกทัพไปตีเมืองทวาย จึงนับว่าเป็นยามที่บ้านเมืองเพิ่งก่อร่างสร้างกรุง ด้วยทรงละไม้คล้ายในหลวงรัชกาลที่1จึงได้รับพระเมตตาเป็นอย่างยิ่ง กระทั่งพระชนมายุครบ 21 พรรษา โปรดให้ทรงผนวดณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม และพระองค์ทรงงานร่วมกับพระราชบิดามาโดยตลอด ครั้นเมื่อพระราชบิดาได้เสด็จขึ้นครองราชย์เป็นรัชกาลที่2ในปีพ.ศ. 2352 พระองค์จึงได้เลื่อนฐานันดรศักดิ์ขึ้นเป็นพระองค์เจ้าชั้นเอก มีพระนามว่าพระเจ้าลูกยาเธอพระองค์เจ้าชายทัพ จนปีพ.ศ. 2356 ได้รับพระกรุณาโปรดเกล้าให้ทรงกรมเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ด้วยความเก่งกาจฉลาดปราดเปรื่องเป็นที่เลื่องลือ จนข้าราชบริพารและพระประยุรญาติทราบถึงคำชมเชยที่ในหลวงรัชกาลที่2ได้กล่าวถึงโอรสพระองค์นี้อย่างสม่ำเสมอ ทว่าเมื่อครั้งที่ทรงกำกับราชการกรมท่า พระองค์ได้ทรงแต่งสำเภาบรรทุกสินค้าออกไปค้าขายในต่างประเทศ ทำให้ไทยมีรายได้เพิ่มขึ้นในท้องพระคลังเป็นอันมาก พระราชบิดาทรงเรียกพระองค์ว่าเจ้าสัว เพราะขับเคลื่อนเศรษฐกิจได้ดีกว่าใครในช่วงเวลานั้น จนกระทั่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่2เสด็จสวรรคต โดยมิได้ตรัสมอบราชสมบัติแก่ผู้ใด ขุนนางและพระราชวงศ์ต่างมีความเห็นพ้องต้องกันว่า พระองค์ทรงรอบรู้กิจการบ้านเมืองดี ทรงปราดเปรื่องในทางกฎหมาย การค้าและการปกครอง จึงพร้อมใจกันอัญเชิญขึ้นครองราชสมบัติเป็นรัชกาลที่3 ในขณะที่มีพระชนมายุ 37 พรรษา เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวขึ้นครองราชสมบัติ ก็ต้องยอมรับว่าในครานั้นประเทศไทยตกอยู่ในภาวะยากจน เนื่องจากเมื่อต้นกรุงรัตนโกสินทร์ประเทศไทยได้ใช้เงินจำนวนมากทำนุบำรุงบ้านเมืองขึ้นมาใหม่ ประกอบกับกรุงศรีอยุธยาสูญเสียทรัพย์สินจากการพ่ายแพ้สงคราม เหตุนี้เองพระองค์จึงตั้งระบบการจัดการเก็บภาษีขึ้นมาเพื่อหาเงินเข้าท้องพระคลังหลวง ทำให้รายได้เข้าประเทศหลายอย่าง ก็คือจังกอบ อากรหรือชา ส่วยภาษี เงินค่าราชการจากพวกไพร่ เงินค่าผูกปี้ข้อมือจีน เป็นต้น รายได้ของรัฐจึงมีเพิ่มมากขึ้นกว่ารัชกาลก่อนๆ ทั้งนี้เนื่องจากการเปลี่ยนแปลงและการปรับปรุงการเก็บภาษีอากร จากรูปของสินค้าและแรงงานเป็นชำระด้วยเงินตรา และที่สำคัญก็คือ ภาษีที่ตั้งขึ้นมาใหม่ถึง 38 อย่าง การเก็บภาษีอากรภายในประเทศนี้ พระองค์ทรงตั้งระบบการเก็บภาษีโดยให้เอกชนประมูลรับเหมาผูกขาด ไปเรียกเก็บภาษีจากราษฎรเองเรียกว่าเจ้าภาษีหรือนายอากร ซึ่งส่วนใหญ่เป็นชาวจีน จะเป็นผู้ประมูลได้ การเก็บภาษีด้วยวิธีการนี้ทำให้เกิดผลดีหลายประการในด้านเศรษฐกิจ ทั้งสามารถเก็บเงินเข้าพระคลังมหาสมบัติได้สูง แล้วยังส่งผลดีทางด้านการเมือง เพราะทำให้เจ้าภาษีนายอากรที่ส่วนใหญ่ที่เป็นชาวจีนนั้น มีความจงรักภักดีต่อองค์พระมหากษัตริย์ และมีความผูกพันกับแผ่นดินไทยแนบแน่นขึ้น นอกจากนี้รายได้ของรัฐอีกส่วนหนึ่งได้มาจากการค้าขายกับชาวต่างประเทศ ภาษีหลายชั้นก็คือภาษีเบิกร่อง ภาษีขาออก และการค้าแบบผูกขาดของพระคลัง นอกจากนี้ไทยยังส่งเรือสินค้าเข้าไปค้าขายในประเทศต่างๆ เนื่องจากพระองค์ทรงสนพระราชหฤทัยและเชี่ยวชาญการส่งเรือสินค้า มาตั้งแต่ครั้งดำรงพระยศเป็นพระเจ้าลูกเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ เมื่อพระองค์เสด็จขึ้นครองราชสมบัติจึงทรงสนับสนุนการค้าขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก ทรงมีเรือกำปั่นพาณิชย์ประมาณ 11-13 ลำ เรือกำปั่นของขุนนางที่สำคัญอีก 6 ลำ รายได้จากการค้าสำเภานี้นับเป็นรายได้ที่สำคัญยิ่งอีกประเภทหนึ่ง เนื่องจากเศรษฐกิจของประเทศมีเสถียรภาพมั่นคง และรัฐมีรายได้มากขึ้น รายได้นี้จึงได้นำมาใช้ในการทำนุบำรุงบ้านเมือง การป้องกันประเทศ การศาสนาและด้านอื่นๆได้อย่างเต็มที่ ทั้งในรัชสมัยของพระองค์เองและในรัชสมัยต่อมา กล่าวคือรายได้ของแผ่นดินในรัชกาลนี้ปรากฏว่าสูงขึ้นมาก บางปีมีจำนวนมากถึง 25 ล้านบาท เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตเงินในท้องพระคลังหลวง ซึ่งหมายรวมถึงเงินค่าสำเภาด้วย เหลือจากการจับจ่ายของแผ่นดินมีถึง 40,000 ชั่ง และด้วยทรงมีพระราชหฤทัยห่วงใยในด้านการสร้างและปฏิสังขรณ์วัดวาอารามต่างๆ ก่อนที่จะเสด็จสวรรคตทรงมีพระราชปรารภให้แบ่งเงินส่วนนี้ไปทำนุบำรุงรักษาวัดที่ชำรุดเสียหาย และวัดที่สร้างค้างอยู่ 10,000 ชั่ง ส่วนที่เหลืออีก 30,000 ชั่ง โปรดให้รักษาไว้เป็นค่าใช้จ่ายในการแผ่นดินต่อไป ซึ่งเงินจำนวนดังกล่าวนี้กล่าวกันว่า โปรดให้ใส่ถุงแดงเอาไว้ ต่อมาในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงนำมาใช้เป็นค่าปรับในกรณีพิพาทระหว่างประเทศ เมื่อรศ. 112 หรือในราวปีพ.ศ. 2436 จะเห็นได้ว่าแม้สมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวจะเสด็จสวรรคตไปแล้ว พระองค์ทรงมีส่วนช่วยเหลือประเทศให้รอดพ้นวิกฤตทางการเมืองระหว่างประเทศที่เกิดขึ้นในขณะนั้น ก็ด้วยเงินถุงแดงที่พระองค์ทรงเก็บสะสมไว้นั่นเอง การปกครองในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ตอนต้นสืบทอดมาจากสมัยอยุธยาและกรุงธนบุรี ยึดหลักปกครองแบบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ พระมหากษัตริย์ทรงอยู่ในตำแหน่งสูงสุดของการปกครองประเทศ และทรงเป็นประมุขผู้พระราชทานความพิทักษ์รักษาบ้านเมืองให้ปลอดภัย ตำแหน่งรองลงมาก็คือพระมหาอุปราช ซึ่งดำรงตำแหน่งกรมพระราชวังบวรสถานมงคล เช่นเดียวกับในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนปลาย ตำแหน่งบังคับบัญชาในด้านการปกครองแยกต่อมาก็คือ อัครมหาเสนาบดีฝ่ายทหาร ก็คือพระสมุหพระกลาโหม และฝ่ายพลเรือนก็คือสมุหนายก ตำแหน่งรองลงมาอีกเรียกว่าเสนาบดีจตุสดม ก็คือเสนาบดีเมืองหรือเวียง กรมวัง กรมพระคลัง และกรมนา ส่วนการบริหารราชการแผ่นดินยังคงจัดออกเป็นหัวเมืองชั้นนอก หัวเมืองชั้นใน และหัวเมืองประเทศราช ดังที่เคยปกครองกันมาตั้งแต่ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ซึ่งการแบ่งการปกครองในลักษณะนี้ก่อให้เกิดปัญหาในการปกครองหัวเมืองประเทศราชอย่างเช่น ลาว เขมร และมลายู เพราะหัวเมืองเหล่านี้พยายามหาทางเป็นเอกราชหลุดจากอำนาจของอาณาจักรไทย ในรัชกาลของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เฮนรี่เบอร์นีทูตอังกฤษในขณะนั้น ได้เดินทางเข้ามายังกรุงรัตนโกสินทร์ในราวปีพ.ศ.
2368 เพื่อที่จะเจรจาปัญหาทางการเมืองและการค้า ในด้านการค้ารัฐบาลอังกฤษประสงค์ขอเปิดสัมพันธไมตรีทางการค้ากับรัตนโกสินทร์และขอความสะดวกในการค้าอย่างเสรี การเจรจาเป็นผลสำเร็จเมื่อวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2369 และมีการลงนามในสนธิสัญญากัน สนธิสัญญาเบอร์นีประกอบด้วยสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีรวม 14 ข้อ และมีสนธิสัญญาทางพาณิชย์ โดยแยกออกมาอีกหนึ่งฉบับรวม 6 ข้อ ที่เกี่ยวกับการค้าได้แก่ข้อ 5 ให้สิทธิพ่อค้าทั้งสองฝ่าย ค้าขายตามเมืองต่างๆของอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างเสรี ตามกฎหมายข้อ 6 ให้พ่อค้าทั้งสองฝ่ายเสียค่าธรรมเนียมของอีกฝ่าย และข้อ 7 ให้สิทธิ์แก่พ่อค้าจะขอตั้งห้างเรือน และเช่าที่โรงเรือนเก็บสินค้าในประเทศอีกฝ่ายหนึ่งได้ ขึ้นอยู่กับดุลยพินิจของกรมการเมือง และแม้ว่าการสงครามทางด้านทิศตะวันตกระหว่างไทยกับพม่าจะเบาบางลง และสิ้นสุดลงในรัชกาลที่ 3 เพราะพม่ารบกับอังกฤษ แต่บ้านเมืองก็ไม่ได้ว่างเว้นจากศึกสงคราม ต้องยกทัพไปสู้รบป้องกันพระราชอาณาเขต ส่วนทางทิศตะวันออก ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ทิศใต้ และทิศเหนือ ซึ่งในรัชกาลที่ 3 มีเหตุการณ์ทำสงครามที่สำคัญก็คือ ในปีพ.ศ. 2369 เจ้าอนุวงศ์แห่งเวียงจันทร์เป็นกบฏ โปรดให้สมเด็จพระบวรราชเจ้ามหาศักดิพลเสพเป็นแม่ทัพไปปราบปรามและยึดเมืองเวียงจันทร์ได้ในปีพ.ศ. 2370 ระหว่างปีพ.ศ. 2376 ถึงปีพ.ศ. 2391 มีการทำสงครามกับยวนที่พยายามชิงเขมรไปจากไทยถึง 4 ครั้ง และยวนสามารถสู้รบกันในแผ่นดินเขมรส่วนนอกเป็นเวลานานถึง 15 ปี จนเลิกรบกันไป ผลของสงครามทำให้ไทยได้เขมรมาอยู่ในปกครองอีกครั้ง นอกจากนั้นรัชกาลที่ 3 ทรงเตรียมพร้อมในเรื่องของการรบ มีการสร้างป้อมป้องกันศัตรูทางน้ำ อย่างเช่นที่เมืองสมุทรสาคร ในปลายรัชกาลโปรดเกล้าให้สร้างเรือกำปั่นรบ เรือกำปั่นลาดตระเวนไว้รักษาพระนครและไว้ค้าขาย นอกจากนี้ยังมีอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้เป็นอันมาก คลองต่างๆที่ขุดขึ้นในรัชสมัยนี้ นอกจากจะตั้งพระราชหฤทัยจะให้ใช้เป็นเส้นทางคมนาคมแล้ว ยังใช้เป็นทางลัดไปมาระหว่างสงครามอีกด้วย ในช่วงนั้นประเทศไทยมีการติดต่อกับต่างประเทศทั้งทวีปเอเชียและยุโรป ทางด้านการทูตและด้านการค้า ชาติที่สำคัญในทวีปเอเชียได้แก่จีน อินเดีย ญี่ปุ่น และประเทศเพื่อนบ้าน ส่วนชาติในทวีปยุโรปได้แก่ประเทศอังกฤษ โปรตุเกส ในสมัยรัชกาลที่ 1 ไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับจีน ยวน เขมร ลาว และมลายู แต่มีประเทศโปรตุเกสเป็นชาติเดียวในยุโรปที่เข้ามาติดต่อในสมัยรัชกาลที่ 1 ต่อมามีชาวยุโรปอื่นเข้ามาเจรจาเปิดสัมพันธไมตรีก็คืออังกฤษและสหรัฐอเมริกา ในบรรดาประเทศต่างๆในเอเชียนั้น ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีความสัมพันธ์อันดีกับไทย ทั้งทางด้านการทูตและการค้า ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ไทยจัดส่งราชทูตเชิญพระราชสารและเครื่องราชบรรณาการไปเจริญสัมพันธไมตรีกับประเทศจีน ในปีพ.ศ. 2368 และการค้าระหว่างไทยกับจีนก็ดำเนินไปได้ด้วยดีตลอดรัชสมัย ในขณะนั้นประเทศอังกฤษและสหรัฐอเมริกาได้เข้ามาติดต่อเจริญสัมพันธไมตรีและตกลงทำสัญญาการค้า ซึ่งเจรจาตกลงเรื่องการค้าไม่ประสบผลสำเร็จนัก ด้วยในตอนต้นทรงมีนโยบายไม่ยอมอ่อนข้อให้กับประเทศตะวันตก โดยระมัดระวังในเรื่องของเกียรติของชาติ รวมถึงประโยชน์ของชาติเป็นสำคัญ การทำสัญญาการค้าในประเทศที่ไทยจะต้องเสียเปรียบก็ไม่ทรงยินยอม พระองค์ทรงพยายามที่จะรักษาประโยชน์ของชาติให้มากที่สุด ที่ทรงกระทำเช่นนั้นไม่ใช่ว่าจะไม่ทรงตระหนักถึงภัยจากการรุกรานของมหาอำนาจตะวันตก ที่มีต่อประเทศใกล้เคียงแต่พระองค์ทรงเข้าพระทัยดี ต่อมาจึงได้พระราชทานกระแสเกี่ยวกับการต่างประเทศไว้ในอนาคตก่อนหน้าที่จะเสด็จสวรรคตว่า การศึกสงครามข้างยวนข้างพม่าก็เห็นจะไม่มีแล้ว จะมีก็แต่ข้างพวกฝรั่ง ให้ระวังให้ดี อย่าให้เสียท่าแก่เขาได้ การงานสิ่งใดของเขาที่คิดควรจะเรียนเอาไว้ก็เอาอย่างเขา แต่อย่าให้นับถือเลื่อมใสกันทีเดียว ส่วนทางด้านการศึกษาในสมัยนั้น วัดมีบทบาทในการเรียนการสอน มีพระสงฆ์เป็นครูผู้สอนหนังสือ ในรัชกาลที่3ทรงสนับสนุนการเล่าเรียนเขียนอ่านสำหรับเด็ก เนื่องจากแบบเรียนเดิมนั้นยากไปสำหรับเด็ก จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้กรมหลวงวงศาธิราช แต่งตำราเรียนภาษาไทยขึ้นมาใหม่ ในชื่อเก่าคือหนังสือจินดามณี นอกจากนั้นยังทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้ผู้มีความรู้นำตำราต่างๆจารึกลงบนศิลา ประดับไว้ตามฝาผนังอาคารต่างๆของวัดราชโอรสาราม วัดสุทัศน์เทพวนาราม โดยเฉพาะที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม อันเป็นวัดที่สำคัญที่โปรดเกล้าให้บูรณะในรัชกาลของพระองค์ ความรู้และตำราต่างๆที่โปรดให้จารึกไว้นั้น มีทั้งวิชาอักษรศาสตร์ แพทยศาสตร์ พุทธศาสตร์ และโบราณคดี เช่น ตำราโคลง ฉัน กาพย์ กลอน ตำรายา ตำราโหราศาสตร์ พร้อมกันนั้นก็ทรงโปรดเกล้าให้ปั้นรูปฤาษีดัดตน แสดงท่าบำบัดโรคลม และคำโคลงบอกชนิดของลม ตั้งไว้ในศาลารายรอบเขตพุทธาวาส ทำให้ประชาชนสามารถศึกษาหาความรู้ในด้านต่างๆได้อย่างแพร่หลาย จนคนไทยทั้งหลายในยุคนั้นกล่าวกันว่า วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเป็นมหาวิทยาลัยแห่งแรกของเมืองไทย ก่อนเสด็จขึ้นครองราชย์พระองค์ได้พระราชนิพนธ์วรรณกรรมไว้หลายเรื่อง คือโคลงปราบดาภิเษกเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย บทละครเรื่องสังสินชัย เพลงยาวสังวาสและบทเสภาบางตอนในเรื่องขุนช้างขุนแผน ต่อมาเมื่อทรงครองราชย์พระองค์ทรงมีพระราชกรณียกิจมากมายทำให้ไม่มีเวลาในการพระราชนิพนธ์วรรณกรรมด้วยพระองค์เอง แต่ถึงกระนั้นก็ทรงทำนุบำรุงวรรณกรรมอย่างกว้างขวางโดยเฉพาะวรรณคดีทางพระพุทธศาสนา ในรัชสมัยนี้มีกวีที่สำคัญสำคัญเช่น สมเด็จพระมหาสมณเจ้า กรมพระปรมานุชิตชิโนรส และสุนทรภู่ ซึ่งมีชื่อเสียงมาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่สองแล้ว วรรณคดีที่แต่งขึ้นในรัชสมัยนี้ได้แก่ลิลิตตะเลงพ่าย กฤษณาสอนน้องคำฉัน และเด่นลันได เป็นต้น ในส่วนของการทำนุบำรุงศิลปกรรมในรัชสมัยนี้แบ่งออกเป็นสองลักษณะก็คือ ศิลปกรรมที่สร้างขึ้นมาใหม่และศิลปะแบบพระราชนิยม โดยศิลปกรรมที่สร้างขึ้นใหม่นี้ โดยเฉพาะด้านสถาปัตยกรรมเป็นศิลปะที่ผสมผสานระหว่างศิลปะไทยจีนและตะวันตก ด้วยมีการติดต่อค้าขายกับชาวต่างประเทศทำให้อิทธิพลทางด้านศิลปะเข้ามาผสมผสาน ส่วนศิลปะแบบพระราชนิยมเป็นศิลปกรรมไทยที่มีลักษณะโดดเด่นมาก เป็นศิลปะแบบรัตนโกสินทร์อย่างแท้จริง ซึ่งยังหลงเหลือเป็นมรดกทางวัฒนธรรมมาจนทุกวันนี้ ก่อนที่ศิลปะทางตะวันตกจะเข้ามามีอิทธิพลในงานศิลปะไทยในยุคต่อมา รัชกาลที่3พระองค์ท่านทรงดูแลทุกสุขของราษฎร เสด็จออกนอกพระราชวัง โปรดให้นำกลองวินิจฉัยเภรีออกตั้ง ณ ทิมดับกรมวังในพระบรมมหาราชวัง เพื่อราษฎรผู้มีทุกข์จะได้ตีกลองร้องถวายฎีกา เพื่อให้มีการชำระความกันต่อไป โดยพระองค์จะคอยซักถามอยู่เนืองๆ ทำให้ตุลาการผู้ทำการพิพากษาไม่อาจพลิกแพลงคดีเป็นอื่นได้ ในรัชสมัยของพระองค์ได้มีมิชชันนารีชาวอเมริกันและชาวอังกฤษเดินทางเข้ามาเผยแพร่ศาสนาคริสต์เพิ่มมากขึ้น หนึ่งในจำนวนนั้นคือศาสตราจารย์นายแพทย์แดนบริดจ์บัตเลย์หรือที่คนไทยรู้จักกันดีในนามหมอบรัดเลย์ ได้เป็นผู้ริเริ่มให้มีการปลูกฝีป้องกันไข้ทรพิษและก็ฉีดวัคซีนป้องกันหหิวาตกโรค การทำการผ่าตัดเป็นครั้งแรกในกรุงรัตนโกสินทร์ นอกจากนี้หมอบรัดเลย์ยังได้คิดตัวพิมพ์อักษรไทยขึ้น ซึ่งเกิดขึ้นในราวปีพ.ศ. 2379 ทำให้มีการพิมพ์หนังสือภาษาไทยเป็นครั้งแรก โดยพิมพ์คำสอนศาสนาคริสต์เป็นภาษาไทยเมื่อวันที่ 26 ตุลาคม พ.ศ. 2379 ต่อมาในปี พ.ศ. 2385 หมอบรัดเลย์ก็ได้พิมพ์ปฏิทินภาษาไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ในด้านการหนังสือพิมพ์มีหนังสือพิมพ์ฉบับแรกในสมัยรัชกาลที่3หมอบัตเลได้ออกหนังสือพิมพ์แถลงข่าวรายปักษ์เป็นภาษาไทยชื่อว่าบางกอกรีคอร์เดอร์ มีเรื่องสารคดี ข่าวราชการ ข่าวการค้า ข่าวเบ็ดเตล็ด ฉบับแรกออกเมื่อวันที่ 4 กรกฎาคม พ.ศ. 2387 หนังสือบทกลอนเล่มแรกที่พิมพ์ขายและผู้เขียนได้รับค่าลิขสิทธิ์ก็คือนิราศลอนดอนของหม่อมราโชไทย หรือหม่อมราชวงศ์กระต่ายอิสรางกูล โดยหมอบัตเลซื้อกรรมสิทธิ์ไปพิมพ์ในราคา 400 บาท ในวันที่ 15 มิถุนายน พ.ศ. 2404 และตีพิมพ์จำหน่ายครั้งแรกในวันที่ 6 พฤศจิกายน พ.ศ. 2404 ในปี พ.ศ. 2431 ประเทศไทยมีเรื่องพิพาทกับฝรั่งเศสเรื่องดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง เพราะฝรั่งเศสคอยพานกล่าวหาว่าไทยลุกล้ำดินแดนยวนและเขมร ซึ่งฝรั่งเศสยึดครองเป็นอาณานิคมไว้แล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงโปรดเกล้าให้รวมเมืองต่างๆขึ้นเป็นภาค เช่น ภาคอุดร ภาคอีสาน ภาคลาวพรวน ลาวกาว ลาวพุงขาว ต่อมาเกิดกรณีพิพาทในการรังวัดเขตแดน เช่น แย่งปักธงในทุ่งเชียงคำ เขตลาวพวน จนถึงพ.ศ. 2436 เกิดกรณีพระยอดเมืองขวาง ต่อสู้กับนายทหารฝรั่งเศส ซึ่งจะขับไล่ไทยออกจากเมืองคำม่วน ฝ่ายฝรั่งเศสแพ้ นายทหารฝรั่งเศสตาย1คน ทหารยวนตายประมาณ 20 คน ไทยตายประมาณ 5-6 คน รัฐบาลฝรั่งเศสได้ส่งเรือรบโคเมกับเรือลังกองสตอง เข้ามาในน่านน้ำไทย สมทบกับเรือลูตัง ซึ่งเข้ามาจอดอยู่หน้าสถานทูตฝรั่งเศส ตั้งแต่พ.ศ. 2435 ทั้งนี้เพราะฝรั่งเศสมีเจตนาจะยึดครองดินแดนไทยให้ได้ เมื่อเรือทั้งสองลำของฝรั่งเศสเข้ามาถึงป้อมพระจุลจอมเกล้า เรืออัคเรศของไทยจึงยิงเรือรบฝรั่งเศสเพื่อรักษาอธิปไตยของชาติไทย ขณะนั้นฝรั่งเศสเป็นมหาอำนาจและประสงค์จะยึดครองไทยเป็นอาณานิคมเหมือนดังที่ยึดครองดินแดนประเทศต่างๆในอินโดจีนไว้หมดแล้ว พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวจึงต้องดำเนินนโยบายเสียน้อยเพื่อรักษาเอกราชของชาติไว้ มีการเจรจาตกลงกันระหว่างไทยกับฝรั่งเศส ซึ่งในที่สุดไทยต้องยอมตามข้อเรียกร้องของฝรั่งเศส โดยยอมชดใช้ค่าเสียหายให้ฝรั่งเศสเป็นเงิน 3 ล้านบาท และไทยต้องสละสิทธิ์ในดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขงให้แก่ฝรั่งเศส และฝรั่งเศสได้เข้ายึดเมืองจันทบุรีไว้เป็นตัวประกัน ซึ่งยึดไว้เป็นเวลานานถึง 10 ปี อดีตรองอธิบดีกรมศิลปากร คุณสมภพจันทรประภาได้เขียนเล่าไว้ว่า พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ต้องทรงนำเงินที่ใส่ถุงแดงจำนวน 30,000 ชั่ง หรือราว 2,400,000 บาท ที่พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทานไว้สำหรับแผ่นดิน และพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมิได้ทรงนำไปใช้จ่าย มาทรงใช้ในการนี้ และส่วนที่ยังขาดอยู่อีก 600,000 บาทนั้น ได้ใช้พระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ของพระบรมวงศานุวงศ์โดยเฉพาะอย่างยิ่งฝ่ายในช่วยกันออก ส่วนใหญ่เป็นของสมเด็จกรมพระยาสุดารัตนราชประยูรที่ทรงเก็บไว้ใต้ถุนตำหนัก จึงนับได้ว่าเงินถุงแดงนี้ช่วยรักษาเอกราชของชาติไว้ หาไม่แล้วความพยายามหลากหลายวิธีของฝรั่งเศสก็จะต้องสำเร็จผลและไทยจะต้องตกเป็นอาณานิคมของฝรั่งเศส เช่นเดียวกับประเทศเพื่อนบ้านของไทย แต่เป็นบุญของชาติไทยที่มีพระมหากษัตริย์ที่ทรงพระปรีชาสามารถ ทรงรักชาติบ้านเมือง ทรงรักและซื่อสัตย์ต่อแผ่นดินและประชาชนดังเช่นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ในยุคสมัยของรัชกาลที่3เป็นยุคที่การค้าขายเจริญรุ่งเรือง บ้านเมืองปราศจากศึกสงคราม จึงมีเวลาทำนุบำรุงบ้านเมือง ทางด้านการก่อสร้าง สถาปัตยกรรม และพุทธศาสนา โดยเฉพาะอย่างยิ่งศาสนสถาน ในครานั้นพระองค์ทรงสร้างวัดขึ้นใหม่ในแบบอย่างสถาปัตยกรรมที่แตกต่างออกไปจากทุกรัชกาลที่ผ่านมา โดยประสานระหว่างศิลปะไทยและจีน สืบมาจนถึงปัจจุบันเช่น วัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร วัดราชนัดดารามวรวิหาร วัดเทพธิดาราม วัดยานาวา วัดนางนองวรวิหาร และวัดกัลยาณมิตรเป็นต้น ซึ่งวัดราชโอรสาราม ราชวรวิหาร ตอนนั้นพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงเป็นพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์ ทรงสถาปนาวัดจอมทองขึ้นใหม่ทั้งพระอาราม เนื่องจากเมื่อครั้งที่ทรงยกทัพไปสกัดทัพพม่าที่ด่านพระเจดีย์3องค์ ในปีพ.ศ. 2363 เมื่อกระบวนทัพเรือมาถึงวัดจอมทองฝั่งธนบุรี ทรงหยุดพักและทำพิธีเบิกโขลนทวารตามตำราพิชัยสงคราม พร้อมทรงอธิษฐานขอให้การไปราชการทัพครั้งนั้นได้ชัยชนะ แต่ปรากฏว่าไม่มีทัพพม่ายกเข้ามา เมื่อยกทัพกลับพระเจ้าลูกยาเธอกรมหมื่นเจษฎาบดินทร์จึงได้ทรงบูรณปฏิสังขรณ์วัดจอมทองขึ้นใหม่ และถวายเป็นพระอารามหลวงแด่รัชกาลที่2ซึ่งเป็นผู้โปรดเกล้าพระราชทานนามใหม่ว่า วัดราชโอรส ซึ่งเป็นชื่อที่เรียกสั้นๆจากชื่อเต็มว่าวัดราชโอรสารามราชวรวิหาร เพื่อเป็นเกียรติแก่พระราชโอรสซึ่งเป็นผู้บูรณะนั่นเองค่ะ พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ 2 เมษายน พ.ศ. 2394 รวมพระชนมายุได้ 64 พรรษา ครองราชสมบัติได้ 27 ปี พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือในหลวงรัชกาลที่3ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อประเทศอย่างอเนกอนันต์ด้วยพระปรีชาสามารถฉลาดปราดเปรื่องรอบรู้แก้ไขทุกปัญหาของประเทศสร้างฐานะของบ้านเมืองบำรุงสุขบำรุงทุกข์ของประชาชนได้เป็นอย่างดีทรงทุ่มเทพระวรกายปกป้องผืนแผ่นดินไทยประกอบพระราชกรณียกิจด้านต่างๆนำความเจริญมาสู่ชาติดำรงอยู่ในราชสมบัติถึง 27 ปีก่อนจะส่งต่อความรับผิดชอบอันใหญ่หลวงในผืนแผ่นดินไทยต่อให้กับพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่ 4 สืบทอดดูแลต่อมา นั่นคือเรื่องราวที่เป็นความภาคภูมิใจที่หยิบยกมาเล่าให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันค่ะขอบคุณข้อมูลดีๆจากไทยรัฐออนไลน์ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ